ว่าเล่นมาเยอะโดนผีฆ่าคนแรกแน่นอน โอเคเกิดละ โอเคเกิดละ ป่าโกงกลาง มีอยู่หน้าเลยแต่ว่า ยีเปิดประตู อุ้ย อุ้ยเหี้ยตกใจ อุ้ยโหเสียงประตูหลอนมาก ภาษาเซ็กเลยมันก็ได้ปะ คิวไว้ก่อนเพื่อโดนผีไล่ อุ้ยเหี้ย ไม่ทำฉัน โด No No Not me no เอา E D E
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
โอ้ยตายแน่กูตายแน่ เพื่อนรับช่วงต่อที่ได้หรือไม่ ไม่จะตายแล้ว โอ้โห เธอเราไม่มียาเธอมียาปะ สวดด้วย สวดด้วย <laughs> ขอสวดด้วย ไอ้เหี้ยแตก <laughs> ขอโทษ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันก็มีแค่ Q E Q แล้วก็มีแค่นั้นเอา ป่าแตกแล้วเนี่ย
สัพเพนวปิ
ผมแตกที่บนรถเยอะมากเลยนะ
คทโยปิยะคะคังตะละพันตังที่
แล้วผีพี่เอกอะ หายาจากไหนวะเนี่ย เหี้ย ไม่ โอ้
มือนี่ ขอมาแล้วกันนะ
พี่เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมไม่ใช่ครับเล่นในคอมเล่นในคอม โอ้โหเอ้ย วิ่งไปเจอผีอีกตลกมาก เราเป็นอะไรวิญญาณเราอยู่ในมือของเขาแล้ว เขาชื่อแจ๊ใช่ไหมคนเนี้ย <laughs> ก็คนนี้ชื่อแจ๊ใช่ปะ เดี๋ยวเขาก็จะสวดเรียกเรา โอมจงขึ้นมาจงขึ้นมาจงขึ้นมาโอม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 ขึ้นมาแล้ว เกิดใหม่ แต่กูก็ตาย ไม่นานหรอก ไม่ กลัวว่ะ Q E Q ไอ้ แตกแล้วกูโดนผีไล่แน่ เอาไปไหนอะ เหี้ย ไม่อย่า เราไปผู้เล่นใหม่ฮะโอ้ยเหี้ย นก โดนฮิตมี
ไปซะ
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ ผมโดนผีไล่ช่วยผมด้วย ไง E E จะใช้แค่กดนิ้วชี้นะ กดนะ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ขอโทษขอโทษ <laughs> ยืนสุดกับบนในสามคนอยู่ว่าไอ้ ขึ้นบ่อยมากข้างหลังเนี่ย
โอ้โห ไม่เจ็บส่งมา อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
แล้วแค่ประตูอันนี้ป้าประตู <laughs> อย่าทำฉัน อย่าทำฉันเลย ประตูอยู่ไหนอะ เธอว่าข้างล่างมันจะมีประตูปะสักอันหนึ่งสักบานหนึ่ง เธอหาประตูไม่เจอใครก็ได้มา ให้ทีได้ไหม <laughs> กูเดินหลงอยู่เนี่ย อุ้ยเอาแจ๊ด จะฆ่าผีเหรอ อุ้ยเฮียฆ่าผีจริงๆด้วย
ปากดีแล้ว ยิงให้ เมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่หวะ
เขาจะฆ่าผีกันเขาจะฆ่าผีกัน กูเจ็บว่ะ ไม่โดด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  นี่ กูได้ของดีแล้ว
ไปที แป๊ม มือกันก่อนจะรีบไปไหน
<laughs> หมดครับของหมดครับ ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจจะตีแค่อยากสะกิดนิดๆหน่อยๆ <laughs> พี่เอกฟาดเอา ได้แล้ววะเนี่ย จริงๆเราควรหาประตูออกนะเพราะเราจะตายแล้ว โอ้ยอย่าทำฉัน ตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่
มือเนี่ยของมาแล้วกันนะ
ตายแน่ตายจริงด้วย โอเคไม่เป็นไร เพื่อนๆอีก3คน ยังอยู่คือเรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ไหมกูหาประตูไม่เจอ ประตูออกอยู่ไหนก็ไม่รู้ ให้จะออกให้มันจบ ตัวละครนี้มันชื่ออะไรวะ นี่มีคนได้ยาละ เล่นทางเกมเจอยาอยู่แค่ลูกเดียวคือต้นเกมแล้วก็หายไปเลย ฟาดมันฟาด โอ้ยโอ้ยโอ้ยหูแตกหูแตก แล้วจุกอ๋อจุกยิงอย่างเนี้ยโอเคจุก ถ้าจุก เฮ้ยเก่งว่ะเล่นไงวะ
ไม่เจ็บหรอกมั้ง
ฟาดมัน นี่ ไม้ เออ แต่อีกพี่เอกนี่ก็ลวนอยู่เหมือนกันนะ นั่น <coughs> เขาส่งสติกเกอร์กันยังไงวะ คนอะไรส่งสติกเกอร์วะ หาตุ่มก่อน โอ้โห เขาพยายามกันมากเลยนะแต่เราก็พยายามด้วยขอหาตุ่มก่อน โอ้โห ต่อยซ้ำตายไหมตาย <coughs> ที่เราทำมันไม่สูญเปล่าทุกคน ที่เราไปช่วยคอนโซล2ที มันไม่สูญเปล่าแต่มันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยถือว่าโอเคเป็นผู้เล่นมือใหม่ก็อย่างนี้แหละ <coughs> เย้ เราได้คะแนนเท่าไหร่วะ260ไม่น่าเกลียดได้อยู่ไม่น่าเกลียด แค่น้อยที่สุดในนี้แต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่